ครับสอบถามเรื่องกรณีผู้ป่วยโรคมะเร็งเลยครับผม
มันจะหมดอีกแล้วนะของเนี้ย
ครับสำหรับโรคมะเร็งนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปพบกับคนป่วยท่านหนึ่ง
มาสองพันกว่า กินอย่างสบายใจทั้งครอบครัวนะคะที่ค่ายก็เหมือนกันนะคะอ่าเป็นสิบกว่านะคะเข้าโรงพยาบาลครั้งละสองสามหมื่นนะคะเข้าไปแล้วเล่นหวยเยอะด้วยนะคะ
นะครับ ท่านก็เป็นภรรยาของ ทหารรุ่นพี่ นะครับ ชื่อว่าจ่าสิบเอก โชคชัยคอนบุรีนะครับเดี๋ยวนี้ท่าน
ท่านน่าจะรู้จักนายกสมัย
ได้รับพระราชทานยศสูงขึ้นนะครับ
รู้จักไหม
เป็นร้อยตรีแล้วนะครับ ร้อยตรีโชคชัยนะครับภรรยาของท่านป่วยเป็น
ใช่ ไม่ดูอ่านนะคะแล้วเล่นทีละห้าหมื่นหกหมื่นไม่จ่าย
โรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับรักษามาหลายที่แล้ว
แต่พอรักษาเสร็จขวดละสองพันบาท
นะครับอาการก็ไม่ดีขึ้นนะครับ เวลา
นะคะ
ท่าน
อันนี้บอกเลยนะคะก็เลยบังคับไปทานให้บอกหลวงพ่อหายแล้วตัวเราหายแล้ว
อยู่ปกตินะครับท่านจะมีอาการไอเป็นประจำนะครับไอ
ปรากฏว่าพอกินหมดสองขวดพี่หนูเลยเอาที่ลัง
ประจำแล้วก็จะมีเสมหะมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ท่านจะนั่งไอแคกแคกเป็นประจำนะครับ
กาแฟสองลัง ปัจจุบันนะคะไม่งอแงกินแล้ว
หลังจากนะครับที่ทานโสมตังจือของเราเข้าไปนะครับเพียงแค่ขวดแรกนะครับ
เลยตัดสินใจ ด้วยความที่ไม่เชื่อ พอหายเองก็บอกว่า
ท่านก็เล่าบอกว่า
เองหายนะคะ
ปกตินะครับในห้องในห้องของท่านนี้จะมีกลิ่นเหม็นมากๆนะครับ
ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะเดินทางไปมหาสารคามไปพบประธานบริษัทเลยขอเป็นคลังตลาดลงทุนหนึ่งล้าน
พอทานโสมตังจือเข้าไปนะครับกลิ่นที่ในห้อง
นะคะเพราะอะไร เพราะเราเชื่อว่ายาแผนปัจจุบันเอาไม่อยู่แต่ถ้าใช้ตัวนี้เอาอยู่
นะครับก็เริ่ม ลดน้อยลง นะครับจนไม่มีกลิ่นแล้ว นะครับ และมีมาวันหนึ่งนะครับ
นะคะแล้วมันไม่ใช่รักษาแค่โรคเดียวมันไปเกือบทุกโรคเพราะตัวยาที่มี
ท่านจะข่าวออกมานะครับจะมี ก้อนเนื้อ
นี่ถึงเชื่อเลยประธานหัวเราะเลยค่ะบอกว่าสมาชิกก็ยังไม่ได้สมัคร
นะครับ ออกมาหนึ่งก้อนนะครับท่านก็บอกว่า ก้อนเนื้อนี้เหม็นมากๆเลยนะครับเหม็นมากๆนะครับ
ขอขอทำตามด้วยตัวเองก่อนนะคะ
หลังจากนั้นท่านทานมาเรื่อยๆนะครับ
ก็คือทั่วประเทศเลยถ้าบอกว่าเพชรบูรณ์นี่เขารู้จักหมดนะคะเพราะอะไรยังไม่เป็นสมาชิกเลยนะคะ
ทานโสมตังจือ อาการก็ดีขึ้น นะครับจากน้ำหนักตัวน้อยๆนะครับ ประมาณสักห้าสิบกิโลนะครับ
อ่าทีนี้พอเกิดความมั่นใจแล้วนะคะก็เลยมาทำธุรกิจตัวนี้
วันนั้นผมเองก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามท่านดูนะครับ หลังจากทานไปประมาณสักเดือนกว่านะครับ
เพราะอะไร ว่าตัวยานะคะ
ปรากฏว่าอาการดีขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มเป็นหกกิโลนะครับ
ทำไมถึงเป็นตัวนี้นะคะเพราะว่า บริษัทของเรานะคะ
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้ ตัวท่าน
อันดับแรกนโยบายของบริษัทประธานบริษัทถ้าเราทำดีนะคะนโยบายดีการตลาดไปได้แน่นอนดำเนินการดี
ร้อยตรีโชคชัยนะครับก็มา ร่วมประชุมบอกว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งกิโลแล้วนะครับอาการที่ว่าไอ
อ่าดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องซื่อสัตย์
นะครับก็ไม่มี นะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มรับประทานข้าวได้ปกตินะครับ
สิบสามปีเราทำธุรกิจตลาดแล้วนะคะ
เพราะว่าลิ้น
ขึ้นทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
นะครับมีการ รู้รสชาตินะครับ แล้วก็ทำให้มีอาการอยากจะทานข้าว
นะคะไม่ว่าจะเป็น ได้รับอย.
ได้เป็นปกตินะครับตอนนี้
นะคะทะเบียนเป็นยาแผนโบราณนะคะ
ผมเองนะครับก็เชื่อว่าโรคมะเร็งนะครับที่คุณหมอ
ทะเบียนยาเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าทับห้าสามนะคะขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกระทรวงสาธารณสุขรับรอง
รักษาไม่หายนะครับเนาะคือไม่ได้ว่าท่าน
ผ่านกระบวนการผลิตต่างๆนะคะไม่เติมแอลกอฮอล์ไม่เติม
ไม่ดีนะครับผมเองก็บอกว่า คนป่วยบางคนนะครับ
สารกันบูดต่างๆนะคะไม่มีสเตียรอยด์ให้มั่นใจได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเอง
อาจจะ ประเภทลังเนื้อชอบลังยานะครับ อาจจะ ไม่ตรงกับยาเคมีนะครับพอมา
พิสูจน์มาแล้วนะคะเพราะอยู่ในวงการแพทย์เรารู้ว่าถ้าตัวไหนที่ได้ผ่านอย.ไม่รับประกันแล้วสามารถที่จะยาไม่ขึ้นให้
เจอสมุนไพร อาจจะดีขึ้น นะครับอย่างรายนี้ พอมาทานสมุนไพรนะครับโดยเฉพาะโสมตังจือของเรานะครับได้รวบรวมสมุนไพรถึงสามสิบเจ็ดชนิดมาไว้ในขวดเดียวกันแล้วนะครับอาจจะตรงกับโรคของท่านนะครับที่ว่าเป็นมะเร็ง
อันนี้นะคะ บริษัทของเราอยู่ที่โคราชค่ะ สามผลิตภัณฑ์ สมุนไพรมาจาก ประเทศจีนนะคะแล้วก็ผลิตในโคราช เรามีโรงงานผลิตนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆมั่นใจได้เลยนะคะ
นะครับทำให้ ท่านดีขึ้น นะครับและที่สำคัญนะครับ โรคมะเร็ง
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะง่ายเพราะอะไรใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย
นะครับ ในโสมขวดตังจือเหล่านี้นะครับ
มีท่านไหนไม่อาบน้
ก็ได้ผ่านการนำไปพิสูจน์แล้วนะครับพบว่า
สบู่
มีสารนะครับที่ป้องกันเชื้อมะเร็งได้ถึง
สบู่ค่ะ สบู่สมุนไพรบี พี Herbal Soap
สิบสี่ ชนิดด้วย กัน
Herbal Soap นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งนะครับ
ผลิตจาก ตัวไหนเขาบอกว่าผสม
ท่านไม่ต้อง
โสมนะคะเปลือกหอยมุกนะคะสารสกัดจาก
ลังเลสงสัยใจ แต่ประการใดนะครับ พิสูจน์ดูได้นะครับคนเราบอกว่า
ผลไม้เอเชนะคะทำให้ผิวใส
ไม่ลองไม่รู้นะครับไม่ดูไม่เห็นนี่แน่นอนนะครับตราบใดที่ท่านยังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์
แล้วที่สำคัญนะคะคุณสมบัติของมัน ไม่ได้โม้
รีบเลยนะครับเพราะว่าชีวิตของเรา
เรื่องจริง เคยไหมคะ
มีค่ามากนะครับมีค่ามากนะครับประมาณค่าชีวิตของคนเราไม่ได้
ใช้ครั้งแรกแล้วหน้านุ่มใสไหม แต่ละครึ่งชั่วโมงบางใช่ไหมคะ อันนี้เรื่องจริงเลย
นะครับเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำนะครับโสมตังจือ
พอกทิ้งไว้สักสองสามนาทีหรือว่าเราล้างโถ
นะครับแล้วก็ท่านที่ป่วยด้วยหลายๆโรคก็ดีนะครับเบาหวานความดันหัวใจไทรอยด์เป็นพิษนะครับริดสีดวงทวาร
น้ำเลยก็ได้ พอกทิ้งไว้เลยค่ะ ล้างดอกหอยหน้า นะคะใช้ครั้งแรกเห็นผลเลยที่สำคัญแล้วค่ะกลิ่นปลาย
อย่างเงี้ย นะครับโสมตังจือก็สามารถที่จะช่วยท่านได้
คราบ ไขคอ
นะครับพิสูจน์ดูนะครับแล้วก็นำไปรักษาเลยนะครับกับโสมตังจือของบริษัท
ไหมคะโดยเฉพาะวัยรุ่นเนาะบางเขาเรียกว่ากัดเซลล์นะคะพอกทิ้งไว้เลย
บี พี Progress ครับ
แล้วถูออกดีมากเลยนะคะอ่า